หัวข้อถัดไปนะครับจะพูดถึงวิธีการ set Layout ของกลุ่ม band ของเราในกรณีที่เรามีกลุ่ม band หลาย ๆ กลุ่มนะครับเราสามารถ set Layout ได้ ขอให้ไปที่หน้า Home ก่อนนะครับ กดที่รูปบ้านนะครับ จากนั้นที่ขวาบนจะมีจุด 3 จุดนะครับ คลิก 1 ครั้ง ในหัวข้อแรกนะครับ Band Order นะครับ พอคลิกแล้วปุ๊บเราสามารถ เซตนะครับการเรียงของกลุ่มของชื่อ band นะครับในแต่ละกลุ่มได้ ในการถ้าเราเลือกเป็นอัปเดตนะครับ จะหมายความว่าไม่ว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหากมีการอัปเดตเมื่อไหร่นะครับ กลุ่มนั้นจะถูกดึงขึ้นมาอยู่บนสุดทันทีนะครับ เป็นกลุ่มแรก หรือว่าเราต้องการเรียงตามชื่อนะครับ ก็สามารถทำได้ก็คือเลือกเป็น name นะครับ ก็จะเรียงตามตัวอักษร เวลามีการอัปเดตใดๆทั้งสิ้นเนี่ยมันก็จะไม่สนใจเลยนะครับ มันก็จะเรียงตามตัวอักษรให้เราอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือหัวข้อแรกนะครับ อันต่อไปนะครับ คลิกที่ 3 จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกที่ Choose View Type นะครับ มันก็จะให้เราทำการเลือกรูปแบบการเรียงกลุ่มของเราได้นะครับ ว่าเราต้องการเรียงแบบกลุ่มใหญ่นะครับ เป็นตัวอักษรใหญ่ๆ เป็น name card นะครับ อีกอันนึงก็คือเป็นการ์ดเล็กๆนะครับเช่นผมลองเลือกดูนะครับ ก็จะเล็กลงนะครับ ตัว display ก็จะเล็กลงนะครับ หรือเลือกเป็น list ก็ได้นะครับ แบบอันหลังสุดนะครับ เลือกเป็น list กดโอเค ก็จะเรียกเป็นแนวนอนนะครับ ลงมาเรื่อยๆให้เราครับ ตอนนี้ผมจะปรับกลับเป็นแบบแรกก่อนแล้วกันนะครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับ ถ้าเราคลิกที่ 3 จุดตรงนี้นะครับ เราสามารถซ่อนกลุ่ม band บางกลุ่มได้ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะครับ แต่เราไม่ได้ต้องการลบ เราต้องการซ่อนไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันรกนะครับ เราสามารถทำได้โดยการคลิกที่ส่วนของหัวข้อตรงนี้ครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถกดในส่วนของซ่อนตรงนี้ได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่กลุ่มเดียวนะครับ ในการซ่อนเนี่ยอย่างน้อยจะต้องมี 1 กลุ่มที่ไม่ถูกซ่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยจะซ่อนกลุ่มนี้ไม่ได้นะครับ ในกรณีที่เรามีหลาย ๆ กลุ่มก็สามารถกดติ๊กซ่อนได้นะครับอันนี้ผมกลับมาที่หน้าหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของถัดไปนะครับ setting นะครับ เราสามารถเข้ามาในส่วนของ setting ได้ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเลือกรูปภาพนะครับ แทนตัวเราได้ เลือก account นะครับ ตรงนี้ได้นะครับ แก้ไข account ของเรานะครับ ในส่วนของ notification ต้องการให้เปิดไหมนะครับ ต้องการให้เปิดปิดยังไงไหมนะครับ ต้องการให้ปิดเสียงนะครับ ในกรณีที่เราต้องการประชุมกลุ่มทุกกลุ่ม ถ้ามีการอัปเดตอะไรเนี่ย ก็ให้ปิดเสียงไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เปิดเสียงปกติ หรือจะเข้าไป ตั้งค่าอย่างอื่นได้นะครับปิดเสียง เปิดแต่สั่นอะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามีการแชทจะให้มันเด้งขึ้นมาที่สกรีนหลักของเราเลยไหมนะครับ หรือว่าไม่ต้องเด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ ลองเลือกใช้ดูนะครับ ก็จะมีการเลือกโทนนะครับ post tone ก็จะมีเสียงหลาย ๆ เสียงให้เราเลือกนะครับ คอมเมนต์ถ้ามีการคอมเมนต์จะให้เปลี่ยนเป็นเสียงแบบไหนนะครับ มีคอมเมนต์ขึ้นมาเนี่ยเสียงเตือนจะเป็นแบบไหน มีการแชทเสียงเตือนของห้องแชทจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของ ตรงนี้นะครับ เราสามารถตั้งได้ว่าถ้าถึงเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ จะไม่ให้มีการแจ้งเตือนเป็นเสียงหรืออะไรเลยนะครับ เราต้องการพักผ่อนอะไรเงี้ย ก็สามารถตั้งในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของอื่นๆนะครับ ก็จะมีการ customize นะครับ for each band เนี่ยนะครับ ก็ทำการเลือกตั้งได้ว่ากลุ่ม band ของเราแต่ละกลุ่มเนี่ย จะให้มีการเปิดปิด notification แบบไหนนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ แตกต่างกันได้แต่ละกลุ่ม อีกอันนึงคือเช็ค push notification นะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ย ระบบจะทำการไป เช็คให้ในทุกกลุ่มว่าในการแจ้งเตือนเนี่ยมันใช้ได้อยู่จริงไหมนะครับ ก็ไปเช็ค config ให้เรานั่นเองนะครับ อันถัดมานะครับ ถ้าเราซื้อสติกเกอร์ไว้นะครับ ก็เข้าไปดูสติกเกอร์ที่เราซื้อไว้ได้นะครับ ในการโพสต์รูปภาพนะครับ โพสต์รูปภาพลงไปในกลุ่มนะครับ หรือว่า ในห้องแชทสนทนาอะไรก็แล้วแต่ จะให้คุณภาพภาพเป็นแบบไหนนะครับ เราก็เลือกคุณภาพภาพได้นะครับ ถ้าเลือกดีสุดก็จะขนาดใหญ่นะครับ การโหลดก็จะเยอะนะครับ ก็จะนานด้วยนะครับ ข้อความนะครับ เราต้องการตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ เพื่อให้ดูสบายตาเรานะครับ อีกอันนึงคือคุณภาพของ วิดีโอหรือรูปภาพที่เราโพสต์ลงไปนะครับ จะให้คุณภาพเป็นแบบไหนนะครับ อีกอันนึงก็คือ ประวัตินะครับของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นมันจะล็อกประวัติไว้ให้ว่าเราใช้กับเครื่องไหนบ้างเนี่ยนะครับ Account เราทำการบล็อกแชทนะครับ มีห้องไหนที่เราบล็อกแชทเอาไว้บ้างนะครับ บล็อกคนนะครับบล็อก member ว่า เราไม่ต้องการคุยกับเขาอะไรเงี้ยนะครับ อีกอันนึงก็คือ connect application ตรงนี้ถ้ามีการ connect กับแอปพลิเคชันอื่นไว้นะครับ แบรนด์ก็จะแจ้งมาให้ว่า เราได้ทำการไปผูกแอปพลิเคชันเราเนี่ยกับแอปพลิเคชันอื่นไว้หรือเปล่านะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนอื่นๆนะครับ ก็เป็นการ log out ออกจากระบบการ delete account ของเราทิ้งไปเลยนะครับ เราไม่ต้องการใช้ account นี้แล้วกับแบรนด์นะครับ แล้วก็เลือก delete account ไปนะครับ